ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel 53นะครับผมวันนี้ได้เวลามาแจกสูตรอร่อยแจกสูตรเด็ดอีกแล้วนะครับอาจจะมาสายหน่อยนะครับเพราะว่ามัวแต่ตุ๋นนะครับตุ๋นหมูและ ไข่พะโล้นะครับให้ได้ที่นะครับผมก็เป็นเมนูที่ใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอร่อยนะครับอร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับผมก็ทำทานบ่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้นะครับ นี่ครับน่าทานไหมครับนี่ครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สูตรนี้ใครๆก็ชอบนะครับเพราะว่าอร่อยมากๆครับผมไข่เป็ดพะโล้หมู3ชั้นนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็มีเต้าหู้แผ่นนะครับเป็นเต้าหู้ขาวนะครับเลือกสักประมาณ2แผ่นนะครับผมเพราะว่าผมใช้ไข่เป็ดประมาณ10ฟองนะครับแล้วก็มีส่วนของผักชีและรากผักชีนะครับผมกระเทียมกระเทียมกรีบนะครับผมแล้วก็ไข่เป็ดนี่นะครับ นะครับแล้วก็หมู3ชั้นนะครับผมเลือกประมาณ2ชิ้นนะครับต่อไข่ประมาณสัก10ฟองนะครับไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีส่วนของน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพริกไทยขาวพริกไทยดำนะครับแล้วก็เครื่องพะโล้นะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีเกลือนะครับ เกลือซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ใส่น้ำปลานะครับสำหรับ ไข่พะโล้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการ เตรียมกันนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับกับวัตถุดิบทั้งหลายนะครับก่อนอื่นต้องล้างขยำด้วยเกลือให้สะอาดนะครับสำหรับหมู3ชั้นนะครับแล้วก็ทำการต้มไข่นะครับต้มไข่ก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงครับแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปนะครับจะได้แกะง่ายนะครับเพื่อนๆอันนี้ครับ แล้วก็คอยคนด้วยนะครับไข่แดงเขาจะได้อยู่ตรงกลาง ของฟองนะครับเพื่อนๆอันนี้ครับพอ ต้มไข่ประมาณสัก10นาทีได้ที่แล้วนะครับก็มาใส่ในน้ำเย็นจัดนะครับมาแช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยปอกเปลือกนะครับจะปอกง่ายนะครับเพื่อนๆเปลือกเขาจะเปราะเลยนะครับเปราะแล้วก็ปอกง่ายนะครับนี่ครับ นี่ครับปอกเสร็จแล้วนะครับสวยไหมครับ แล้วก็มีส่วนผักชีนะครับเตรียมไว้นะครับล้างให้สะอาดนะครับเพื่อนๆส่วนในชามเล็กๆก็คือ3เกลือนะครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีและเกลือนะครับเอาไป โขลกหรือว่าปั่นก็ได้นะครับให้พอหยาบนะครับเพื่อนๆส่วน เต้าหู้ก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนของหมู3ชั้นก็หั่นชิ้นใหญ่พอควรนะครับประมาณสัก2นิ้วกว่า3นิ้วนะครับความยาวนะครับผมนะครับนี่ครับปอกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไข่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับเพื่อนๆสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยทำพะโล้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำสูตรนี้นะครับเพื่อนๆต้อมก็ทำบ่อยนะครับเป็นเมนูที่ชอบนะครับชอบมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ นะครับแล้วก็ทำการ ทอดเต้าหู้นะครับนะครับทอดเต้าหู้เขาจะได้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ ทอดให้สีเหลืองนวลเลยนะครับเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับเพื่อนๆจะได้เวลาเราทานจะได้ไม่ค่อยได้กลิ่นของเต้าหู้นะครับนี่ก็คือข้อดีของเต้าหู้แผ่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทอดให้เหลืองนวลเลยนะครับกลับพลิกด้าน2ด้านเลยนะครับนี่ครับไม่ติดกระทะด้วยนะครับ พอทอดเสร็จก็เอาใส่ตะแกรงพักไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ส่วนในถ้วยนี้นะครับก็จะเป็นการโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเตรียมไว้นะครับ ในถ้วยก็จะเป็นโป๊ยกั๊กนะครับเครื่องพะโล้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ เอาใส่ตะแกรงไว้นะครับสำหรับ เต้าหู้นะครับนี่ครับ ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ หรือว่าเอา กระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะครับใส่จานไว้นะครับแล้วก็เอาเต้าหู้ไปวางไว้นะครับจะได้ช่วยดูดซับความมันนะครับขั้นตอนต่อมาเรามาทำพะโล้กันเลยนะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่สามเกลอลงไปผัดให้หอมนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่คือวิธีการทำพะโล้แล้วนะครับอย่ากระพริบตานะครับเพื่อนๆครับ สูตรอร่อยสูตรเด็ดนะครับผมทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะครับผมเรียกว่ารสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะครับต่อไปก็เป็นการใส่โป๊ยกั๊กลงไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับผงพะโล้ใส่ที่หลังนะครับผงพะโล้ใส่ที่หลังนะครับแล้วก็ใส่ด้วยน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ ครับผัดจนน้ำตาลมะพร้าวละลายนะครับหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะครับนี่ครับหอมมากๆเลยครับตอนนี้นะครับ พอน้ำตาลละลายก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลยนะครับ ถ้าไปทำขายก็หั่นชิ้น เล็กกว่านี้หน่อยได้นะครับผมถ้าไปทำขายนะครับถ้าทำทานในบ้านนะครับชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้อร่อยนะครับเพื่อนๆเราจะผัดให้ หมูเขาตึงนะครับผม ผัดให้หมูสามชั้นเขาตึงเลยนะครับ นี่ครับมีโป๊ยกั๊กมีอบเชยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมาก็ใส่เครื่องปรุงเลยครับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับใส่ลงไปนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับส่วนในหม้อนะครับในหม้อเราก็เตรียมน้ำไว้สักครึ่งหม้อนะครับถ้ามี ใบเตยก็ใส่ใบเตยไปนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมผงปรุงรสพริกไทยนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็เกลือหน่อยนะครับเพื่อนๆ จะได้หอมนะครับพอผัดเสร็จเราก็เอาเครื่องที่เราผัดเมื่อสักครู่ใส่ไปในหม้อนี้นะครับนี่ครับ เปิดไฟแรงไว้นะครับแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เปิดไฟแรงนะครับเพื่อนๆ ให้เขาเดือดนะครับถ้ามีฟองขึ้นมาก็ช้อนฟองออกนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยนะครับ นี่ครับเปิดไฟแรงอยู่นะครับ เปิดไฟแรงสัก10นาทีนะครับเพื่อนๆจากนั้นต่อไปก็เป็นการเปิดไฟอ่อนๆลุมๆนะครับเรียกว่าเป็นการตุ๋นไปสัก1ชั่วโมงนะครับผมเพื่อนๆครับเพื่อที่จะได้ให้ หมูนะครับเปื่อยนุ่มนะครับผมแล้วก็ไม่เละด้วยนะครับเปื่อยนุ่มนะครับ นี่ครับคนให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็น้ำของพะโล้ก็จะซึมเข้าไปในเต้าหู้นะครับทุกอนูเลยนะครับเพื่อนๆเวลาทานอร่อยมากๆเลยนะครับนี่ครับตุ๋นไปประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ นี่ครับด้วยไฟอ่อนนะครับ ครับไข่พะโล้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับไข่เป็ดนะครับเพื่อนๆจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเหตุที่ต้องใช้ไข่เป็ดเพราะว่ามันหนึบหนึบนะครับแล้วก็อร่อยนะครับไข่แดงเขามีความมันด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทำบ่อยๆนะครับผม <laughs> ก็เลยวันนี้อยากทานอีกนะครับไม่รู้จะทานเมนูอะไรก็มาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ นี่ครับเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ยิ่งเก็บไว้เวลาเราทานไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับแล้วก็เอามาอุ่นจะยิ่งอร่อยนะครับสำหรับไข่พะโล้นะครับนี่ครับตักใส่ชามแล้วนะครับ ได้ที่แล้วนะครับผม นะครับ สังเกตว่าหมูสามชั้นจะมีความนุ่มแล้วนะครับเปื่อยนุ่มนะครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับโรยด้วย ผักชีหรือว่าพริกไทยหน่อยหนึ่งนะครับผมพริกไทยป่นนะครับครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel 53ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับวันไหนมีเมนูอะไรเด็ดๆเมนูอะไรอร่อยๆก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเคล็ดลับง่ายๆเคล็ดลับดีๆนะครับไปทำขายไปทำทานในครอบครัวอร่อยนะครับสวัสดีครับ